PA เนี่ยคือ price action นะคะ คือจุดที่เราจะทำการ action บางอย่าง เพื่อที่จะกด sell หรือกด buy นะคะ อันนี้เนี่ยปกติทุกคนก็จะรู้จักกันอยู่แล้วค่ะว่าถ้าเราจะ sell เนี่ยแท่งเทียนสีแดงต้องกลืนกินแท่งเทียนสีเขียว แท่งเทียนสีแดงต้องกลืนกินแท่งเทียนสีเขียวจริงไหมคะ ทีนี้เนี่ยขั้นเทพเนี่ยมันคืออะไร บางทีเนี่ยมันกลืนกินนะครูอิง แต่มันก็ชนะไปอีก กลืนกินแต่มันก็ชนะดันขึ้นมาอีก แล้วเราจะดูได้ยังไงล่ะ ว่าอันไหนที่มันจะเป็นแท่งเทียนสวยๆจริง ๆ ถ้าจะสวยจริง ๆนะคะ แท่งเทียนที่กลืนกินนะคะ ควรที่จะเป็นแท่งใหญ่และยาวเต็มแท่งแบบนี้ มันควรที่จะเป็นแท่งเต็มแท่งค่ะทุกคน แล้วก็ระยะเนี่ยต้องประมาณ 200 จุดต่อ 1 แท่ง เราสามารถดูได้ตั้งแต่ใน M1 M5 ได้เลยนะคะ แท่งแบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะทำกำไรได้สูงค่ะทุกคน คือมีโอกาสที่น้องจะย้อนลงมานะคะ อย่างเช่นแท่งนี้นะคะ ถ้าเราไม่เห็นแท่งเทียนที่มันมี PA ที่มันมีแรงแข็งแรงแบบนี้เราก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะคะ อย่างแท่งนี้ก็ยังไม่ต้องกดก็ได้ค่ะ มากดแท่งถัดไปหลังจากที่มันมีแรงเบรกเยอะๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แรงเบรกเยอะๆ อย่างอันนี้ก็ยังถือว่ามีแรงน้อยนะคะ ถ้าเราลองเลื่อนมาดูนะคะ แถบนี้เนี่ยมันจะมีแท่งเทียนนี้แท่งใหญ่ ๆ แท่งนี้นะคะ แท่งใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ คือแค่เราใช้สายตาดูนะคะ เราก็พอจะเห็นแล้วค่ะว่าแท่งไหนที่มีแรงเบรกเยอะ แท่งไหนที่มีแรงเบรกน้อยนะคะ โดยที่ดูจากเนื้อเทียนแน่นๆ เต็มเต็มแท่ง 1 แท่งสูงประมาณ 200 จุด และที่สำคัญนะคะ มันต้องเกิดในโซนที่เป็นโซน sell ของเรา อันนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแท่งสีแดง เบรกเมื่อไหร่ที่เราจะ sell ลงมาแล้วได้กำไรนะคะ ถ้าเบรกแค่นี้แล้วเรากดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะโดนน้องดึงราคาขึ้นมา จนกว่าน้องจะมีแรงใหญ่ ๆ แบบนี้น้องถึงจะเทลงมานะคะ ดังนั้นอันนี้ลองเก็บไปใช้แล้วก็เอาไปใช้ทำกำไรกันนะคะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ